โอเคมาต่อเลยนะครับผมสำหรับ part นี้นะ มันจะมี โซนของโนโวกรอดที่ผมเพิ่งยึดไปแล้วก็เดี๋ยวต้องยึดภายใน part นี้เพิ่มนะครับผมสำหรับตอนบนนะครับผม เอาละทีนี้ผมเพิ่งเห็นกันว่าสัญญาของผมกับโวลแกตนั้นหมดไปพอดีนะครับผมผมจะทำการ โจมตีเพื่อขยายดินแดนนั่นเอง โอ้เดนมาร์กเข้าด้วย ก็ดีนะครับผม โอเคเราจะเข้าไปที่ต่อในโวลแกตนะครับผมขยายอำนาจในตัวของ Holy Roman Empire นะข้างในเขตนี้นี่เอง โอเคตอนนี้เงินผมมีค่อนข้างมากนะครับผมผมจะทำการอัปเกรดเอ่อ Center of Trade นะครับผมเพื่อเพิ่ม Trade Value ของสถานที่นั่นเอง มันจะทำให้เราสามารถ มีเงินนะครับผมในของ trade ของ Baltic Sea เนี่ยทะเลบอลติกเนี่ยมากขึ้นนะครับผม ผมมีความคิดว่าผมอยากจะจับลิกะมาเป็นเมืองขึ้นนะ ขโมย trade มัน เพราะว่า trade มันมีค่อนข้างเยอะนะครับผมเดี๋ยวผมลองเช็คก่อนดิ ลิกะลิกะเอ่อนึกว่าจะเยอะไม่เยอะเท่าไหร่นี่หว่า เก็บไม่เป็นไรช่างมัน เก็บผมจะทำการเคลมให้หมดนะครับผมที่ผมเคลมได้ผมจะเคลมมันไปให้หมดเลยในดินแดนของ เอ่อ โนโวกรอดนะครับผม ผมได้ทำการตัดดินแดนของมัสโกวีไปแล้วนะครับผม มัสโกวีเนี่ยน่าจะ อาจจะนะไม่สามารถฟอร์มเป็น รัสเซียได้แล้วผมคิดว่านะ โอเคเราทำการปราบกบฏเรียบร้อยแล้วก็ดึงดินแดนที่เป็นของดินแดนกบฏกลับมาแล้วนะครับผมทีนี้ มันถึงเวลาของแกแล้วยังไงล่ะโวแกต ฉันเสียใจด้วย ฉันขอกลืนกินหน่อยนะ ผมจะ ผมจะเข้าสงครามแค่คนเดียวนะครับผม แล้วก็ น่าจะคนเดียวแหละ ผมไม่น่าจะเรียกเดนมาร์กเข้ามานะครับน่าจะไหวอยู่ ไม่น่ายากมากโอเคเดี๋ยวผมดึง spy มันกลับมาก่อนนะครับ ไปกันเลย เอ๊ะผมเพิ่งเห็นนี่หว่าว่ามีเรือนี่หว่า นั่นสิจะข้ามไปยังไงวะเนี่ย น่าจะขอผ่านทางได้นะตรงนี้โอเคผมขอผ่านทางได้อยู่ โอเค โอ้ไอเดียต่อไปผมจะกดเลยนะครับผมเพราะว่าผมว่าค่อนข้างมีประโยชน์นะ Moral Army บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าขวัญกำลังใจ Army กองทัพเราต้อง สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เรามาเช็คหน่อยว่าตอนนี้แม่ มี Moral สี่จุดสามแปด อืมดูไม่ได้แย่นะครับผมสำหรับในยุคนี้นะ โอเคฉันขอผ่านทางแกอีกทีหนึ่งด้วย ฉันต้องการจะ ไปกระทืบคนเนี่ย เรียบร้อย ทีนี้ผมจะขอเงินจากเดนมาร์กนะครับผม เพราะว่าเราจำเป็นต้องมีเงินเดินตลอดเวลา แล้วก็ผมจะขอ favor เอา manpower กับออสเตรียด้วยนะครับผม เพราะว่า manpower เรามีค่อนข้างน้อยนะ แค่ผมสามารถอัพเทคโนโลยีได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้ผมจะเลือกเลือกที่จะไม่อัพนะครับผม เพราะว่ามันยังมี เอ่อ อะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ต้องสูญเสีย point เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จากระยะเวลา ผมจะรอจนกว่าจะถึงปีหน้านะครับผม มันจะเหลือเป็นลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะได้โบนัสลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จาก เอ่อ เพื่อนบ้านที่มีเทคโนโลยีตัวนี้ไปแล้ว นั่นเอง เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์แอร์เสียชีวิตนะครับผม เราจึงต้องเลือกแอร์คนใหม่นั่นเอง อืม โดยรอบนี้ผมคิดว่าผมจะเลือก เอ่อ เป็นพ่อค้านะครับผม โอ้ ศูนย์หกสี่ อ่า ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ โอ้โห แต่เราจะตามหลังเทคโนโลยีแอดมินค่อนข้างนานนะครับผม เพราะว่า เอ่อ ทั้งผู้นำคนนี้แล้วก็ผู้นำคนต่อไปเนี่ย จะมี เอ่อ point admin ศูนย์นะครับผม ก็จะเพิ่มช้าหน่อยนั่นเอง ซึ่งนั่น นั่นไม่โอเคเอาซะเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการเลือกเอา เอ่อ ผู้นำกับ แอร์เนี่ย ผู้สืบราชบัลลังก์ต่อเนี่ยมาเป็นหัวหน้าในการนำทัพนะครับผม โอเค เราจะทำการสงบศึกกับพวกรอบๆนะครับผม คือพวกพันธมิตรมันนั่นเอง พวกพันธมิตร พันธมิตรมันนั่นเอง ผมทำการ เอ่อ pillage ผมไม่ pillage แล้วกันนะครับผม ผมจะ transfer trade อย่างเดียว แล้วก็เดี๋ยวจะฟาร์ม prestige หน่อยก็ดีนะ โดยการ เอ่อ ตัดพันธมิตร แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้นะครับผม โอเค What เส้นทางเดินนี่มันอะไรกัน <laughs> โอเค ขอผ่านทางแล้วนะ ทีนี้ผมก็สัญญาสงบศึกกับชื่ออะไรไม่รู้ อ่านไม่ออก <laughs> แล้วก็ transfer trade แล้วก็ war rep นะครับผม แล้วก็ give up claim นะครับ รวมถึงกับเราต้องตัดพันธมิตรเพื่อฟาร์ม prestige ให้สูงสุด โอเค รอให้มัน น่าจะเดินลงมาทางนี้นะครับผม ผมจะทำการ เข้า engage เลยนะครับ เพื่อที่จะ เอาทหารออกไปให้หมดนั่นเอง ปุ๊บ ไม่หมดด้วยนะ น่าจะถอยขึ้นไปตรงนี้นะครับผม ซึ่งผมว่าน่าจะจบสงครามได้แล้วแหละ โอเค เรามาดูกันว่าเราจะเอาอะไรได้บ้าง โอ้ หมดนี่ก็ไม่มีปัญหานะครับผม รออะไรล่ะ <laughs> ขอบใจขอบใจจริงๆ แล้วก็จากเราจากการที่เราเป็นพันธมิตรกับ ตัวของออสเตรียนะครับผม นั่นหมายความว่า จักรพรรดิไม่น่าจะ อะไรกับเรามากมายนะครับผม อืมเพื่อนช่วยเพื่อนยังไงแหละ จริงไหมอืม โอเคนะครับ ตอนนี้ผมว่า ผมจะต้องปราบกบฏสักพักนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวต้องรอจนกว่า ตัวสนธิสัญญาเนี่ยมันจะ หมดนะครับผม ประมาณปีหนึ่งห้าศูนย์สี่เลยเนี่ย นานชิบหาย ระหว่างนี้ผมน่าจะหาอะไรทำนะครับผม ระหว่างถ้าไม่โปแลนด์ก็ อืม โปแลนด์นี่น่าสนใจ น่าสนใจจริงๆ ผมคิดว่าผมน่าจะรอจนกว่าออสเตรียจะออกสงครามนี้นะครับผม แล้วก็ผมจะทำการตีเข้าโปแลนด์นะ เดี๋ยวตอนนี้ต้องขอจัดการกับตัวกบฏนี้ก่อนนะครับผม จากที่ผมได้ยึดมาสักพักเนี่ย ผมเริ่มสังเกตได้ว่าตัว governing capacity ผมมันจะเต็มแล้วนะครับผม แล้วก็ถ้าหากมันเต็มหรือว่าเกินเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ไม่โอเคมากๆเลยนะ ทีนี้ปัญหาต่อมาก็คือเราเนี่ยอยู่ใน เอช อาร์ อี อ่ะเราไม่สามารถกดอัพตัวเอ่อ government เราได้นะครับผม ไม่ใช่แค่นั้น ปัญหาใหญ่ๆก็คือ monastic order เนี่ยไม่สามารถเป็น kingdom ได้นั่นเองนะครับผม ไม่สามารถกดอัพ rank ได้นั่นเอง ซึ่งมันจะมีตัวแก้ปัญหาอยู่ก็คือเราจะต้องมีตัว government reform tier หกนะครับผม ที่จะสามารถให้เรา เอ่อ เปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยให้ขึ้นเป็น kingdom ได้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น Dynastic Order นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็น Dynastic Order Unlock ability to government เอ่อ นี่ไง Unlock ability to change government rank นะครับผม จริงๆ ผมว่ามันได้ทั้งหมดเลยนะ ในเขตของ tier หกเนี่ย อ่า ใช่ มันทำได้ทั้งหมดเลยใน tier หกนะครับผม ก็คือ unlock the ability to change government rank เองครับผม เราต้องรอจนกว่า government reform เนี่ยจะถึง tier หกนะครับผม เราถึงจะเป็นเอ่อ kingdom ได้นั่นเอง ก็ตอนนี้ก็คงต้อง ต้องยึดแบบหยาบๆไปก่อนนะครับผมเพื่อให้ government capacity มัน governing capacity เนี่ยมันเกินได้สักนิดสักหน่อยก็ไม่มีปัญหาครับผม เอาละตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะเคลมดินแดนในโปแลนด์นะครับผมเพราะว่าผมต้องการ ขยายอำนาจตัวเองเข้าโปแลนด์แล้วครับตอนนี้ โดยที่ผมจะทำการอัพกองทัพก่อนนะครับผมเรามาดู Combat Width กันก่อนดีกว่า Combat Width มันคือ ยี่สิบสี่นะครับผมนั่นหมายความว่าแนวหน้าเนี่ยจะสามารถมีได้ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ นะครับผม ยี่สิบสี่ กองทัพก็คือ ไอเนี่ยหนึ่งกองทัพเนี่ยจะนับเป็นหนึ่งนะ โดยที่หนึ่งเนี่ยมันจะนับเอ่อจากนี่นะครับผมก็คือหนึ่งเนี่ยก็ถือนับเป็นหนึ่งเลยแล้วกันประมาณนี้นะก็คือสิบสามกับสี่อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นสิบเจ็ดแล้ว ซึ่ง ส่วนใหญ่หลักๆนะผมแนวหน้าที่จะมีอยู่เนี่ยจะมีแค่ทหารบกกับทหารเอ่อทหารราบกับทหารม้านะครับผม ก็คือกอง infantry กับ cavalry นั่นเอง ส่วนปืนใหญ่เนี่ย artillery เนี่ยเราไม่แนะนำนะครับผมว่าให้มันจะไปอยู่ด้านหน้านะครับ มันเหมาะสำหรับการอยู่แนวหลังเพื่อ เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ ยิงระดมจากแนวหลังนั่นเองนะครับผมของกองทัพที่อยู่แนวหน้า โดยที่ตอนนี้ Combat Width มีทั้งหมด ยี่สิบสี่นั่นหมายความว่าแนวหน้าเนี่ยมันจะรบกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ นะครับผม ก็คือ ผมจะนับ ถ้า ตามหลักแล้วเนี่ยผมจะใช้เป็น สิบหกบวกสี่ ตอนนี้เป็น ยี่สิบ แล้ว เอ่อ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับของผมนะ ก็คือแนวหน้าจะอยู่ ยี่สิบสี่ ก็คือจะมีม้าเลยนะครับผมสำหรับเอาไว้แฟลงก์ศัตรูนั่นเอง แล้วก็จะมี เอ่อ พลทหารราบหลักเนี่ยเอาไว้ยันแนวหน้านั่นเองครับผม แล้วก็จะมีปืนใหญ่ที่แนวหลังนั่นเอง ประมาณนี้นะครับผม ปืนใหญ่เนี่ยเราจะไม่นับว่าเป็นอยู่แนวหน้าเด็ดขาดนะครับผม Combat Width ไม่มีปัญหาแล้ว เพราะว่ายังไงซะ ปืนใหญ่เราก็อยู่ยิงจากด้านหลังนะครับผม โอเค เราน่าจะเอา Mercenary ออกไปได้เลย ไม่มีปัญหา โอเค หลังจากจัดกองทัพมาผมจะเป็นประมาณนี้ผมกองทัพผม ยี่สิบสี่ แล้วก็สี่นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ Combat Width ยี่สิบสี่ โอเค ถูกต้อง แต่ว่าผมไม่แนะนำให้ในช่วงต้นเกมเนี่ยใช้ปืนใหญ่เยอะนะครับผม แล้วแต่ตังของประเทศนะ เพราะว่ามัน <laughs> ปืนใหญ่ในต้นเกมที่ยิงจากแนวหลังเนี่ยมัน damage ไม่ได้แรงเลยขนาดนั้นนะครับผม ก็เลยรู้สึกว่า ยังอย่าเพิ่งใช้เยอะจะดีกว่านะครับผม แต่ที่ผมเอามาเยอะๆหลักๆเนี่ยผมเอาไว้ siege ป้อมนั่นเอง เพราะป้อมมันใช้ เอ่อเวลาในการ siege ค่อนข้างนานนะครับผม แล้วก็มันน่าจะดีกว่าถ้าจะเอาปืนใหญ่มาหลายๆกระบอกนะครับ ฮ่าฮ่ามัสโควี นายโดนฉันแล้วยังไงล่ะ <laughs> หลังจากการปิดกั้นไว้นะครับผม มัสโควีไม่สามารถข้ามดินแดนของผมไปยึดพวกของ โนวกรอดต่อได้นั่นเองนะครับผม อย่างเมืองหลวงโนวกรอดก็อยู่ฝั่งนี้ด้วย ดังนั้นแล้วมันน่าจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับผมกว่ามัสโควีจะ จบสงครามได้นะครับผม เพราะเท่าที่ดูแล้วทางเดียวที่มัสโควีสามารถเข้าได้เนี่ยมันน่าจะต้องใช้เรือนะครับแต่ดูทรงแล้ว มันจะเอาเรือมาจากไหนมัสโควี <laughs> เอาละผู้นำคนอื่นอ่าผู้นำคนใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับผมศูนย์หกสี่ผมจะเอาเอ่อ ลูกพ่อค้าเหมือนเดิมนะครับผม ได้เงินด้วยนะครับแล้วก็ นี่ไงโอ้โหใครบอกลูกพ่อค้ากาก ผมบอกเลยว่าผมปฏิเสธสุดๆลูกพ่อค้านี่มันโคตรเก่ง <laughs> อยู่ในระดับการปานกลางนะผมไม่ได้เก่งมากไม่ได้แย่มากผมว่าเอาจริงถ้ามันระดับทุกระดับเนี่ยเกินสามขึ้นมาผมว่ามันก็ดีแล้วนะ อุ๊ย รู้สึกว่าผมเหมือนจะเห็นโอกาสนะครับผมโอกาสที่ลิทัวเนียไม่เข้านั่นเอง นั่นหมายความว่าเราสามารถโจมตีเข้า โปแลนด์ได้อย่างง่ายดายนะครับผม โดยที่เรามีลิกะเดนมาร์กเข้ามาช่วยด้วยนะครับ ดังนั้นแล้ว ใช่แล้วแหละ ไปกันลุยดีกว่าไปกันลุย อือหือ ดูเหมือนว่ากองทัพส่วนใหญ่ของโปแลนด์จะอยู่ฝั่งนี้นะครับผมผมว่าผมน่าจะรอกองทัพเดนมาร์กมาก่อนนะครับแล้วก็ ไล่ขยี้กองทัพของโปแลนด์ไปก่อนนะครับผม ซี เค อ้าว อืม Stack wipe โอ้โอ โอเคตรงนี้ล็อกแล้วผมจะเข้าเลยแล้วกันนะครับผม เราจะลองเสี่ยงดูว่าเราจะชนะได้หรือเปล่าเพราะว่าผมว่าผมน่าจะชนะนะ เพราะ tech สูงกว่า หนึ่ง tech แล้วก็ จากการคำนวณของฉันแล้ว Morale เราสูงกว่า Discipline เราสูงกว่า Tradition เราสูงกว่านั่นหมายความว่าเราจะชนะ ใช่ไหมล่ะ ฮะ กองทัพของโปแลนด์น่ะเหรอ ข้าบอกเลยว่ากระจอก ผมจะกดยิงป้อมเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะรีบยึดป้อมตรงนี้ให้ได้นะครับเพื่อเป็นการ น่าจะเรียกว่าปิดเส้นทางนะครับผมจากโปแลนด์จากฝั่งเนี้ยไม่ให้เข้าไปฝั่งด้านซ้ายได้นั่นเองครับผม แล้วก็ฝั่งทางขวาเนี่ยผมน่าจะ ไม่ขวาสิ ฝั่งซ้ายว่าแต่ทหารเดนมาร์กไปไหนหมดวะ นั่นน่ะสิผมพยายามมองหาทหารเดนมาร์กอยู่ อ๋อ กำลังไป siege ไอ้พวกใน เอช ไอ นะครับผมในพวกเยอรมันบางคนนะบางตัว อ่า ป้อม แตกสลายไปแล้ว ผมจะทำการจัดการกองทัพนี้แล้วก็จะวิ่งเข้าเมืองหลวงเลยนะครับผม ไหนดูสิ ทำไมกองทัพมันเยอะจังวะ เปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผน ไปไล่ขยี้กองทัพมันก่อนแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าผมจะไหวหรือเปล่านะครับผม เพราะว่ากองทัพมันค่อนข้างเยอะนะ ผมพยายามที่จะไม่ให้กองทัพของมันไปรวมตัวกันมากเท่าไหร่นะครับผม หลีกเลี่ยง เอ่อ การ รวมตัวของ พวกมันนะ ผมไปจัดการตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า ดูเหมือนว่าป้อมตรงนี้จะแตกก่อนนะครับผม อูฟ อูฟ โอ้โห กองทัพโคตรโหด โอเค โอเค ไม่ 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 ไม่ไปตรงนั้นหรอก ใจเย็นก่อน เอาละเรายึดเมืองเหลือง เมืองเหลืองวสันเมืองหลวงวอซอกัน กด ทำลายป้อมไปเลยแล้วกันนะครับผม แล้วก็ รอดูว่าป้อมจะแตกตอนไหนนั่นเอง ว้าว เร็วกว่าที่คิดไว้เยอะนะครับผม เราก็น่าจะ จัดการกับกองทัพนี้ต่อนะครับ เพราะว่าดูทรงแล้ว มันจะ นั่นไง โอ้ my god ทำไมบอทมัน ดวงดีจังวะเนี่ย ผมจะกดตีป้อมแล้วผมจะเอาทหารเข้าไปเลยนะครับผม โอเค เราได้ป้อมคืนมาแล้ว ฮะ อะ อะไรนะ <laughs> โอ้ หงุดหงิดว่ะ บอทมัน มันโกงปะเนี่ย หึ เอ็งโกงหรือเปล่านี่ หึ ดูเหมือนว่าจะมีกองทัพของโปแลนด์ใหญ่ๆอยู่ตรงนี้นะครับผม หลังจากที่ผมซีดป้อมนี้เสร็จผมจะวิ่งเข้าไปตีเลยนะครับ เอ่อ แต่ดูทรงแล้วน่าจะยากนะ ผมเองหรือเปล่าว่าที่จะเป็นคนโดนตี อืม อู้ ผ่านไปผ่านไป เออ นั่นแหละ ไปเลย ไปสิ ไม่ไปฉันไปเองก็ได้ มีโอกาสสูงนะครับที่สงครามตรงนี้ผมจะแพ้นะ เพราะว่ามันมีเติมอีกหมื่น แต่ว่าผมเห็นว่าทหารนอร์เวย์มาก็น่าจะชนะแน่นอน Government Reform Tier สี่ Tier สี่ผมว่ามันน่าจะเอา ผมว่าผมเอาตัว Yearly Army Tradition บวก ศูนย์จุดสองห้า Global Trade Power Stability Cost เอ่อผมขอเช็คกำไรก่อนนะว่ากำไรส่วนใหญ่ผมได้มาจาก Tax นะครับผมกับตัวของภาษีกับตัวของ trade นะครับ อืม ผมว่าถ้างั้นผมจะเอาเป็น Global Trade Power แล้วกันนะครับผม หรือว่าเน้นทหารดีวะ นั่นน่ะสิ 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 โอ้ผมเน้นทหารดีกว่านะครับผม ได้ Yearly Army Tradition แล้วก็ รอย่อกับพวก Nobility เมื่อมากมากขึ้นนะครับผม อู้อีเวนต์ดีดีนะครับผม เปลี่ยนศาสนาเองนะครับ ในเขตของ เอ่อเมน ไหนเอ่ย เมดเซนนะครับผม ตรงนี้เปลี่ยนศาสนาเป็นคาทอลิกเองแจ่มแจ๋วนะครับผม ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งเปลี่ยน โอเคนะ รู้สึกว่าดูเหมือนว่าผมจะสามารถจบสงครามได้แล้วนั่นเองนะ ผมว่าผมน่าจะเอาดินแดนที่เป็น อ่า แน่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 เราจะไม่เอาเยอะนะครับผม ผมน่าจะตัดดินแดนช่วงนี้นะครับ ที่เป็นดินแดนของบาเดนเบิร์กเก่า แล้วก็ น่าจะตัดพันธมิตรกับลิทัวเนียนะครับ ตัดดีไหมวะ ผมว่าผมยังไม่ตัดดีกว่า เพราะว่าหนึ่งเลยมัน โอ้ มันตัด มันตัดไปแล้วนี่หว่าหลังจากที่เปิดสงครามใส่แล้วลิทัวเนียไม่เข้า เออผมว่าน่าจะเอาซัสนีออกนะครับผม แล้วก็ โอ้ยังดีกว่าวะ เพราะเรากลัวออตโตมันนะครับผมที่จะขยายอำนาจเข้ามาในเขตนี้นะ อย่างน้อยๆก็เหลือโปแลนด์ให้มีพันธมิตรไว้บ้าง <laughs> เรายังมีความใจดีอยู่บ้างนะ เราไม่อยากเจอมะเร็ง ผมว่าผมเอาน่าจะเอาประมาณเท่านี้นะครับผม ไม่เอาอะไรมากมาย เดี๋ยวเราจะติด เอ อี หนักนะครับผม เราสามารถตั้งมัสโควีเป็น rival ได้แล้ว เราจะตั้งเลยแล้วกันนะ โอ้เฮ้ย มัสโควี สวัสดี นายยังไม่จบสงครามอีกเลย <laughs> จบได้ก็แปลกนะครับผม แต่ก็อีกไม่นานก็น่าจะจบแล้วนะครับสำหรับตัวของโนโวกรอดเพราะว่ามันเอ่อยึดจุดที่เป็นจุดที่ของมัสโควีต้องการได้นะครับผม แล้วก็โนโวกรอดไม่สามารถป้องกันได้ แต่อย่างน้อยผมว่าน่าจะเสียไปแค่สองดินแดนตรงนี้แหละ ซึ่งนั่นไม่ใช่ปัญหาของเรา เพราะมันเป็นปัญหาของโนโวกรอด หรือเปล่า ผมจะทำการกดปุ่มตัวนี้นะครับผมเพื่อที่จะ เน้นอัพ เอ่อ point ของตัว admini administrative นะครับผม power เพื่อที่จะอัพตัว tech ของนี้ไปไวนะ เพราะว่าตอนนี้ governing capacity ผมมันเกินมานิดหน่อย เพราะว่า tech ในตอนที่ tech แปดเนี่ยมันได้ governing capacity เพิ่มอีก หนึ่งร้อย นะครับผม หนึ่งร้อย แล้วก็เป็นไปตามคาดนะครับผมโนวกรอดเสียดินแดนไปสองที่นั่นเอง โอเคครับทุกคนวันนี้ก็น่าจะมานี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวไว้มาต่อกัน วันพรุ่งนี้นะครับผมอาจจะเข้าโนวกรอดแล้วก็อาจจะมีปัญหากับ ผมน่าจะกล้าเปิดกับตัวมัสโควีมากขึ้นนะ เพราะว่า เอาจริงแล้วผมว่ามัสโควีมันก็ไม่เท่าไหร่อะมันก็ไม่เท่าไหร่อะ เดนมาร์กกับลิกะช่วยได้ หลักๆมีเดนมาร์กช่วยด้วย อืม ไม่ยากนะครับผมไม่ยาก ความฝันอีกไม่ไกลนั่นเองนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะไปพอพอแค่นี้กันนะครับผมแล้วก็เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับผม ลงคลิปเป็นไดอารี่นะ